อ๋อเจอแจ็คพอตแล้ว เจ้าน้องเจ้าน้อง ขี้เก่าได้ดิ อ๋อ ของแท้ของ อ๋อ ของแท้
คำปานนะ
เอาย่อย่อย่อโซ่พี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้คัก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  ปลาคอใหญ่พี่น้อง
โอ้ได้เรื่องทางนะเห็นมืด
พี่น้องหลายเนาะ ความหวาน สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมางมปลาน้ำกันเด้อนี่ อ่าอยู่หน้าหมีนี่เด้อนี่ มาลองเบิ่งมาสิได้บ่เห็นเห็นเขาเจ้าได้อันมื้อเช้านี่นะว่าเต็มคุนะเลยพากันมาลองเบิ่ง สิมานี่บ่มาหับส้มกันเด้อ
บรรยากาศนะ บึงนี้ น้ำ บกไปแล้ว อันนี้กำลังหานะ มาเบิ่งนำกันเลยว่าสิได้หรือบ่ ได้ละ เอ้โอ้คนหน่อยแล้วสินะ เอาเบิ่งดู เอาสิ ยิ้มสิกล้องดูฮะ
กำหัวบ่เห็นหางพี่น้อง หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มนำก่อนแล้ว
ได้แล้ว
แต้มสองแต้มสองแต้มสองแต้มสามแต้มมา กำหัวบ่เห็นหางกำหัวบ่เห็นหาง
โอ้ถึงขั้นได้สาวคุณวะนี่
ว่า โอเคเลยเนาะ อ่ารุ่นนี้ละ น้ำของโอ้เลยเนาะ มันมาจากน้ำเลยละ มาแล้วพี่น้องรับตกครับ
นั่นนั่นนั่น
ไปไป มันกี่ต้ม
เรียนเอาแม่นปะนั่นนะ
ใส่
นั่นนะเป็นปีกอยู่นะแม่นปะ กี่ตัววะนี่
ครับ มันหมดกี่ต้ม
เอามาหล่นกันว่าเพิ่นสิได้ปลาหยังเนาะ
ใช่วะ มันลี่เท่านะ เฮ้ยโอ้ย
โอ้ได้การอยู่ จับขยาดรถไฟเลยจับ อะโหลพร้อม
คนบ่เคยงมปลานี่แหละพี่น้อง
อัน อะโหลไหม
แต้มที่แต้มที่อะไรแต้มที่สี่
ซีซี
ว่าอยากว่าห้าก็ลงมาเลยนี่
โอ้ยบ่อยากขี้โม้วะ
เออ ว่าหมานนี่โบปานี่ใครเลย เอาเลยคือแท้ อ่ะ เป็นแต่หางมันอีหลี ไปนอก ไปน้ำตมเลย เป็นจ้อย
แถวผู้ เออแถวนั้นแหละแถวใกล้ๆปลา
ไปเลยครับ ตมอยู่นั่น
<laughs>
แหมหมานอีกแล้ว
แต้มที่หกที่เจ็ดที่แปดตามมา ปลาค่อยใหญ่พี่น้อง
ทางนั้นเด้เป็นไดเบิ่ง
ว้าย
โอ้ได้เรื่องทางนะ
ว้าวหลายเนาะ
วันนะ
ประมาณตับใดเอามาแล้ว แต้มที่สิบพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเอามาเบิ่งดูเอามาให้พี่น้องเบิ่งดูเป็นอะไร
หาก็ลงมาเลยจำแจมจำแจมเลยนี่นะ
โอ้บ่เห็นมืด
บ่หมาน เมื่อนี่พอแห้ง
เป็นไดหมานอีกแล้วบ่ โอ้
ธรรมดา
โอ้สิจับปลาสองมือคือชีวิตจริงแต่เฮ้ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆทำนี่แหละ ตัวน้อยๆนะเขาเอาเบิดแล้วเขาจงแต่ตัวใหญ่ๆนี่ไปให้เอา
กาหอบที่เท่าไรเขาลงมานี่
ห่วย
หอบที่สี่บ่
เขาซากันแต่ท้องซ้ำมือเลยเขาเอาปลาอยู่น้อง
บ่เคยมาจักเทื่อโอ้ทอปีโป้ก็ลงมาคือกันพุ่น
มาที่สระน้อง แล้วก็สระน้องนี่ งมปลาก่อนพี่น้องเอ้ย น้อง
ไม่ได้ว่าสะลงนี่เลย
สาวเอาสาว เป็นอะไรหมานอีกแล้ว
โย่นี่เด้นี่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 
โอ้แน่นอนเลย จันตีนี่
นี่ครับทีมงานผู้เอาผู้เอาเหิมคือเก่า เด้หมานอยู่ได้นี่งมขี้เก่าเข้าเจ้านี่
โอ้ไปแก้น้องไป โอ้แต่สายมันนะ
นะผลงาน ทีมงาน ผู้เอาเหิมงมขี้เก่างมขี้เก่า เราเป็นงมนี่นะปืด ปืดอันไปตามต้นแวง ลักษณะบึ้งเนาะมันจะเป็นบึ้ง
นี่ดิ
น้ำแล้วก็มีอัน อย่างขี่ตะเละขี่ต้มนะหลายๆนี่อ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวคำปาน
เอา
นะไม่เห็นซ้ำ
เอา
หายจ้อย ไปกับขี้ต้ม ยิงเคลียร์เบิ่ง
โอ้ย
เอียนเฮ้ยไปแล้ว เอียน
เอียนบ่ บ่ได้กินมันดอกเอียนนี่มีแต่ขี้ต้ม
อยู่หลายไปหลัง
อันนี้ก็เป็นอันบึงหมีเด้อนี่ มีแต่ปลาแว้งเนาะ เด้เด้เด้มานอีกเลย
เอาเอาไปเฮียมือซ้ำ ไฮกี้
พอได้กินอยู่ได้ อ๋อเจอแจ็คพอตแล้ว เจ้าน้องเจ้าน้อง
มาต่อมาต่อ
อ่ะบักโลบักโลได้นี่
มามาจับนะ
แหมบักโลได้นี่
ปานจับมันอยากเสียละ
เก่าได้นี่
นี่อุ้ย
อ้า ของแท้ของแท้
เปื้อนบนหน้าเสือกนี่
งามงามงาม เออ เว้ย
อ๋อใส่กล่องวิทย์เนาะ
นี่มันอยู่ในนี่นี่ในเมืองนี่ อ๋อตัวเป็นหู้ไปมันเถอะ หู้มันได้นี่ หู้บ่ค่อยใหญ่
ถูกไปเรื่องหอยอยู่เฮ้ย
อ๋อ
โอ้เป็นหมวงอยู่หนู
คัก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 
ต่อไปหมอตาต่อไปน้องมึงกูหาน้องก่อน
ตายมันมากจริง
ลัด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 
เดี๋ยวมาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฝ่าจกอย่าฝ่าจก
ถึงแล้ว
ได้ละ
เขามุ่งผูก
นี่ น้ำบืนมาเรื่อยๆเดี๋ยวเบิ้งวะ
ไปเจ
มาซื้อกูดิ
มากออกรถนะหัวโพดตัวนี้มากนึงออกนึงออกรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นึงออกนึงออก
ยกเข้ามาดูหูมึงอ่ะนี่นี่เดี๋ยว
นึงออกนึงออก
นี่หันแหละ
เล็บกู เดี๋ยวเดี๋ยวจะตีมึงนะอย่าตีได้แล้ว
กูก็ได้คือกัน
ได้ห้าวะ
อ๋อ ของแท้
คำปานนะ
เอาย่อย่อย่อโซ่พี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้คัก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 
ความพยายาม
โอ้คู่คู่ตัวบังกี้ได้นี่ อยู่ในเมืองเดียวกันนี่
เออเล็บกูฮัก
อ๋อสุดยอดสุดยอดพี่น้อง มามามานี่แหละมันนอกมันนาเฮาหาอยู่หากิน เมื่อยเมื่อยเมื่อยแต่กับกับมีความสุขได้นี่อ่าคำปานสุดยอดหลาย
ฝากติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะถ้าอยากเห็นพวกเข้าไปหาอยู่หากินแบบนี้ตลอด ฝากช่องหน้ามี
ซ่องซ่อง
Channel
นามีชาแนลเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกำลังอันตั้งช่องใหม่เด้อนี่
กำลังตั้งช่องใหม่ฝากติดตามด้วยนะ
คือว่านามีกับเป็นอัน วันหาอยู่หากินเนาะของพี่น้อง
อู้เขาอู้น้ำเลย น
อ่าคนี่ซีเฮา
โอ้ย
อ๋อปลาคอใหญ่ขากหลายขากหลาย
แกงขึ้นแล้วหมดเลย เปียกกูว่าแห้งคักกันเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ได้แล้วกูได้แล้วรอ กูรอมันได้อีกตัวนึง สรุปนะเออ สรุปผลงานหานี่ เจ้าหน่อยว่าจับเอาแต่ตัวเก่าขึ้นมาใส่ บ่แม่นเนาะ อันนี้ของแม่งขี้เตา
คอมีเลยลุม
เอาถอกออกบ่ดีกว่าบ่หมอ
ถอกใช่
บ่บ่จับเอาสองตัวนะ
นี่เห็นบ่นี่นี่นี่
สองสามตัวเด้
เกือบบ่ได้เพิ่นได้ตัวนี้
เกือบบ่ได้
หาจนอยากได้สุดท้ายอยู่ในยันขี่สัตว์นั่น
มาจนพากันยอมเลย
เก่ง
เก่งนี่ตรงนี้นะ เขาลงไปเท่าไรเทื่อได้จังไดอยู่
อันวาวนั่นเรายังได้แต่ปลาเค็งเนาะ
อืม ต้องสิดาแล้วว่าเราได้ตัวสำแข้งนี่ได้คุณ
แต่เฮามีแต่ปลาคอ
โอ้เราลงก่อนหมูเนาะ
เอาก็ทำแข้งลูกข่อยกันนะ
มา
ไปเหยียบจนเลินขึ้นมาคอแข้งนี่แล้วว่ะ
ผลงาน ผลงานปันกันได้บัดนี้สามเสี่ยวคันปันบ่ลงโตถือว่าผิด
อ่าคำปานแล้วเป็นคนปั่นนั่นนี่
เจ้าก็นับ นับปั่นได้ไหม
ปันบ่ลงโตแล้วถือว่าผิดกันแหละมื้อนี้เนาะ
อันนี้ของตาตีนะ
เอ้ยจะตีแล้วโอ้ยไปแล้วนี่นะ
มีเพราะปลาปลามีตัวใหญ่อยู่
โอ้ยเสียใจได้บ่
เฮ้ย
ตัวใหญ่สาม
อยากให้เฮาบ่เนาะ
โย่เฮ้ย
ตัวน่ะ
กำ บุคือแล้วคนปั่นเอ้าเอาของของจินตาแล้ว
โอ้ยแม่นี่ดีเอาเอา
ของเฮาได้บัดนี้ฮะ
เอานางเผา
ของจินตานี่
ตัวใหญ่โอ้
ได้บัด ไปพอแล้ว
อ่าของคำปานนี่พ่อว่าซะพ่อซะ
มัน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 
นี่จ้าจะโดดตัวไง
โอ้เฮ้ย
ข้าวกัน
ไปแล้วนี่เดิน
โอ้โอ้
นี่เอาไปใส่กระปุกปานตัวไงฮะ
แต่คำปานปัน
ปานเอารถตัวไงฮะกระปุกหมูรถนี่
เฮา ปันเฮาได้หน่อยเลยเฮาเฮาเครียดเลยเฮาบ่มานำได้เทื่อหน้า
เขียด โอ้เขาปาก
คือปั่นกบนี่มันไปแล้วตัวฮะ
มันกู
คันปันให้เฮาหน่อยเฮาบ่มานำได้มื้อหน้านี่นะ
จะตัวหรือหมอของมึงอ่ะ สามนะอ่ะสาม
เออ
จ่าขาวว่าคนละโตนะเฮาว่าห่วยมาใช่ว่ารถใช่แล้ว
หมอจักหน่อยหมออันอยู่บ้านก็อยากได้พูดนำเลย
หมอ หมอนั่งเบิ่งเหมือนตัว หมอนั่งเบิ่งเหมือนเฮ็ดตาปิ๊บปิ๊บอยู่มันหลังอุตส่าห์ตั้งใจสิไปกินพัดเพชรกบ อีต้นหมูกู
เฮ้ย
ครัวแม่ครัวแม่เดี๋ยวกูสิเจียวเบิดตัวอยู่ซะบ่นี่บ่
เออ ว่า
กบสองโตฉันปันกัน
สาวหน่อยผมบอกว่าบ่ บ่บ่เฮ็ดได้คันเผาเพราะว่า
ปลาเค็งตัวตัวไหนเฮาเด้อตัวใหญ่เฮาได้เด้อ
<laughs> ได้อยู่ดอก
น้องสุดท้ายเฮาได้เด้อปลาเค็งใหญ่
หมูปั่นเอารถ เอาได้ประโคใหญ่เขาก็ดีใจเลยเนี้ย
บ่ฟันให้เฮานี่ผิดแล้วบ่มานำเลยเถอะนะ
ปีโป้ยาลูกยามันก็ได้พูดว่ามันก็ลงไปแลนมันกูอยู่
พูดว่าปีโป้อยู่
เอาเอียนให้มันตัวหนึ่งก็พอเลย
พวก <laughs> อิวเตือน
ปันเอียนให้ก็พอ
มึงจะ จื้อได้ทางน้อยถิ่มให้เฮาหลายหมู่เครียดเด้
บ่จืออยู่ดอก ว่าเอาสามคู่หรือสิบขูดกัน้หรือเปล่าเฮ้ย
โอ
เวียนนี่ไปสิเอา
อ๋อ
เอารถ
ได้อยู่ผู้ละโลได้เบิ่งทรงผู้ละสามโลบ่ได้
ตัวโตเลย
เอาลึกแท้
เมื่อแวขายแข่งไม่เท่าพันเนาะ
อ่ะเอ้ยอุ้ย
ปลาเค็งตัวใหญ่เฮาโลด เฮาได้เฮาจื้อ
นะถึงเติงถึงไปยังนั่น
เฮาบ่ได้จากโตเลยปลาเข็งฮะ
ยังมันมีไปได้ ประคองเบิดก่อน
อ่า
ยันนะให้โตโลดเฮาบ่เอา
โอ้ได้ปั่นย้อนเนาะเออว่าสิบ่ได้กินแน่นอนเช้าอยู่สิได้กิน
ไปหาปลาผุนมึงนะ
ไปเก็บผักมาว่าย่าง
อยู่บ่
เมื่อหนาเมื่อหนา
เมื่อย ขาจนลอย
เช็คกูทีมเช็คกูทีม
มันกินชะนี่บ่นี่นะ
ทิ่ม
เออ เมื่อหนาเมื่อหนา
ปลาเค็งกับโอ้พอดีสามตัวพอดีตัวใหญ่เลย หากินสี่สามคน
เอาตัวใหญ่นี่ของเพิ่นเด้อนี่เอาให้เพิ่นตัวนี้
เอา
หมายของเนเขาจือเก็ตอยู่
เอาเป็นผู้ได้นะมัน มันอยู่ในเมืองนะหนองสุดท้ายนะ
เอา พอใจหรือบ่บาด
อ่ะเอาพ่อแต่คำปานนะซะ
เอา
เอาพ่อแล้วเขานะ
เมียบ่ให้เลยที่มัน
บ่
บ่มีเออลืมบ่มีเมียเนาะ
เมียโทรนำ <laughs> อุ้ย
อัน
ให้ผู้สาวเท้าพอแล้วเอาไว้รถเฮาพอแล้วนี่นะ
น้องสาวบ่ น้องสาวบ่ให้บ่วะ
เอาอย่างมาใส่เฮาวันนี้นะเฮาถอกสิกันหรือว่าปันกันอีกทีนึง
อ่ากินซีนเนาะ
สลัดดีเนาะ ตัวนี้เอาไว้
เอ้ามันบ่มีถุงใส่
ตัวนี้ไว้ต้มให้มาเอาเอียนโอเค
โอเค
เอาถุงอย่างไว้ด้วยฮะ
ลบเขาแม่งขี้เตาเด้อทอด
มาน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 
ทอดแก้มมาแรงนี่
ทอดว่าบุแรงฮะ
เอาโซ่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 เด้อเลยนะ
โอ้แม่งขี้เตาก็หลายเด้
โจพี่น้อง
นี่นี่พี่น้องมานอยู่มานอยู่ทีมงานเฮา
เฮามาจากปันไดแล้วเฮาได้หน่อย
อยู่เด้อพอได้แจวแรงอยู่
ได้การได้การทีมงานคำปาน
นั่งลงนั่งลงพอได้แจวอยู่
ได้การอยู่บ่คอใหญ่พุระโต
เอ้า
ของเฮาเลยเนาะ
ปิงจับแงมดากเลยพอจ๊ะ
อ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
เจ้าปิงจับแงมดากเลยพอจ๊ะเอฟซีเอ้ย
ขอขอบใจ